สวัสดีครับ มาพบกับร้าน JA Gaming Gear กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปคอมพิวเตอร์รังหนูนะครับรังหนูจริงๆก็คือมีหนูเข้าไปทำรังอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วเปิดไม่ติด อันนี้เข้าไม่รู้หนูมัน เข้าอีท่าไหนนะครับทำรังทั้งในคอมและ ใต้จอเลย ใต้จอก็มีรอยฉี่หนูนะครับ เต็มเลย อันนี้ลูกค้าเขาก็พยายาม แกะทำความสะอาดแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังไม่ค่อยชัวร์นะครับ ว่ามันดีขึ้นหรือเปล่า เขาไม่กล้าเปิด อันนี้เครื่องนี้ ลูกค้าบอกว่าซื้อมาจากอเมริกานะครับ เป็นลูกค้าต่างชาติ ซื้อมาจากอเมริกาเอามาใช้ที่ไทย เดี๋ยวเราต้องอย่าลืมว่าอเมริกาใช้ไฟ 110 โวลต์นะครับ ก็ ก่อนเสียบไฟเราต้องเช็คก่อนว่าตัวนี้รองรับไฟหรือเปล่า ลูกค้าเขาต้องการบอก เขาบอกว่าเปิดไม่ติดนะครับ น่าจะช็อต อันนี้เราลองดูคร่าวๆแล้วข้างในนี้ไม่มีรอยอะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเชื่อลูกค้าแหละว่าถ้าลูกค้าบอกว่าเปิดไม่ติด แล้วก็มีฉี่หนู เราก็อย่าไปฝืนเนาะ เราก็ทำความสะอาดก่อน ก่อนจะเช็คอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเสียบไฟตอนนี้มันอาจจะระเบิดตอนนี้เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันก่อนนะครับ และด้วยความที่มันเป็นฉี่หนูเนาะ มี ตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับ ถุงมืออนามัยนะครับ เกรดการแพทย์ แล้วก็หน้ากากนะครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับ เรียบร้อยพร้อมทำงานนะครับ เพราะเครื่องนี้ลูกค้าบอกว่ามันเป็นรังหนูนะครับ เพราะนั้น เหมาะกับรังหนูที่สุดแล้วคือเป็นเครื่องมือแรกนะครับ ที่เราจะมาเช็ค แครอท มาช่วยทำงานหน่อยนะ เราจะต้องมาตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าในนี้ มีหนูอยู่หรือเปล่าแครอทจัดการ เฮ้ยชื่อ เป็นไงแครอท ใช้งานได้ไหม ไม่มีหนูนะครับ เอาแค่ไหน พอแล้วมั้ง เป็นไงครับนายช่าง คิดว่าไงครับ มีหนูไหมครับ มีหนูในเครื่องไหมครับ น่าจะไม่มีหนูนะครับ ปลอดภัยนะครับ มาเราไปเริ่มกันทำความสะอาดกันเลยนะครับ
แครอท แครอทชีวิตนี้มันเป็นยังไงอะฮะ มันเป็นยังไง
แล้วก็ ฆ่าเชื้อโรคฉี่หนูกันก่อนนะครับ เบื้องต้น เขาเปลี่ยนมาแล้ว200 ถึง 220เขาเปลี่ยนมาเป็น ของไทยเรียบร้อยแล้ว นี่มันมาตั้งทำรังไว้ทุกซี่สายไฟเลยเนาะ แต่มันแปลกตรงที่มันไม่กัดสายไฟเลยนี่แหละแต่มันแปลกตรงที่มันไม่กัดสายไฟเลยนี่แหละสงสัยแต่มันแปลกตรงที่มันไม่กัดสายไฟเลยนี่แหละแต่มันแปลกตรงที่มันไม่กัดสายไฟเลยนี่แหละสงสัย
เขาไม่ได้เปิดใช้งานมั้งมันเลยไม่กัด
เออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่กัดสายไฟเลยน่าจะสายไฟไม่อร่อยแต่ว่าทำรังอยู่ทุกที่เลยนะ อันนี้หลังจากที่เราทำความสะอาดหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ เมนบอร์ดดูคร่าวๆแล้ว ไม่มีรอยกัดไม่มีรอยฉี่นะครับไม่มีรอยไหม้เลย คิดว่าตัวนี้น่าจะรอดนะครับ ต่อมาการ์ดจอตัวนี้ก็สุ่มเสี่ยงนะครับเพราะมันมีรอยไอ้นี่เยอะรอยสนิม มีรอยสนิมรอยฉี่อะไรพวกนี้นะครับ แต่ลองดูฝั่งนี้ ที่เป็นตัวชิปนะครับไม่มีรอยด้านนอกนะแล้วก็ฝั่งนี้เอาจริงๆก็คือ นอกจากตรง backplate ตัวนี้แล้วที่มันเป็นรอยสนิมนะครับบนวงจรก็คิดว่าไม่น่าจะมีรอยอะไรนะครับไม่มีรอยเท่าที่ดูนะฮะน่าจะรอดเหมือนกัน sound card ตัวนี้ปลอดภัยกว่าเพื่อนเพราะว่าอยู่ล่างสุดนะครับการ์ดจอรับเละไปหมดแล้ว คิดว่าน่าจะรอด เพราะนั้นเครื่องนี้คิดว่าน่าจะรอด เพราะนั้นเครื่องนี้นะครับคิดว่าน่าจะรอด 80% นะครับ เราก็เดี๋ยว อันนี้ power supply เท่าที่ดู power supply เท่าที่ดู อันนี้เช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อฉี่หนูแล้ว หนูมันไม่เข้าไปอยู่ในตะแกรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนแรกที่เราบอกว่า เป็นเครื่องอเมริกานะครับก็เราลองเช็คแล้วลูกค้าเขาเปลี่ยน power supply เป็นแบบประเทศไทยแล้วเรียบร้อย220โวลต์เพราะนั้นตัวนี้เสียบเทสได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้คิดว่า 80% น่าจะรอดนะครับ
มอง มอง เอาใหม่เอาซินเมื่อกี้ใหม่คิดว่าจะรอดไหม
เพราะฉะนั้นเครื่องนี้นะครับคิดว่า 80% น่าจะรอดนะครับ สวัสดีครับ อันแรกที่เราจะเทสกันนะครับ power supply ตัวหลักเลยเสียบปลั๊กไปก่อน เดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ก่อนเราได้ปิดได้ ปึ๊บ ลุ้นกันนะครับว่า มันจะยังจ่ายไฟได้หรือเปล่า ผมก็กลัวเหมือนกัน ลองดูนะ เฮ้ยมันยัง
อุ้ยตกใจหมดอย่าเสียงดัง
ก่อนจะทำอะไรทั้งหมด วัดไฟก่อนนะครับ สีแดง ออก5โวลต์ อันนี้สีแดงออก5โวลต์นะครับ เห็นมิเตอร์ไหม
เห็น เอ้าย้ายทำไม
สีแดงเป็น5โวลต์ สีเหลือง12โวลต์ อ๋อ ถูกแล้ว จิ้มให้ถูกขั้วนะ เดี๋ยวงง สีเหลือง 12 โวลต์นะครับ น่าจะรอดเนาะ ดูไฟเลี้ยง CPU ครับ ไฟเลี้ยง CPU ควรจะ 12 นะ 12 โวลต์ โอเค power supply รอดครับ power supply นะ
โอ้ย
เป็นคล้ายๆ behind the scene เอามุมไหนเอา
อะ
behind the scene จะระเบิดไหมนะ ระเบิดปะนะ
ไฟมันสว่างเกินไป
ก็ให้สว่างมันได้เห็นอันนี้ชัดๆ ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทดสอบเมนบอร์ดกันนะครับว่าติดหรือเปล่า ถ้าติดอันนี้ก็คิดว่าน่าจะรอดทั้งเครื่องนะครับ ป้าบ ติดแล้ว เดี๋ยวขอลอง test สักพักหนึ่ง อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อจอนะครับ กลัวมันจะไฟย้อนไปที่ มอนิเตอร์ของผมนะครับ มาลองดูกันว่า มันจะยังไง อันนี้ที่เห็นแล้วก็คือเมื่อกี้ power supply มันติดแล้วก็ดับนะครับ แต่จะเป็นที่มันไม่ได้เปิดนาน แล้วก็ มันรีเซ็ต นี่มันดับอีกแล้ว เป็นที่อะไรนะ แต่ว่ามันไม่ช็อตแล้ว เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุต่อไปกันนะครับ นี่ได้อุปกรณ์เสริมช่วยมานะครับ เป็นลำโพง speaker ก็คืออันนี้บอร์ด Gigabyte เสียงปี๊บดังต่อเนื่อง ปี๊บสั้นดังต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปหาใน Google กันว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ search Google มาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะอารัมภบทนานนะครับ เราก็เลื่อนหา ตรงแค่ตรงนี้พอนะครับ Single Short Beep Continuous Short Beep มีปัญหากับ power supply หรือ ไฟไม่พอ เป็นไปได้เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราต้องลอง เดี๋ยวเราลองกันอีกทีนะ Google เขาบอกว่า power supply นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดอีกรอบนึง เปิดยัง ไฟก็พอนะ ไฟก็มา 12 โวลต์ ไม่น่าจะเกี่ยว power supply แล้ว Google น่าจะผิดนะครับ เดี๋ยว ขัดแรม ดูนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่า Google บอกว่า power supply นะครับ แต่ว่าอันนี้มันช่องแรมมันสกปรกเนาะ ก็น่าจะไม่เกี่ยวกับ power supply <laughs> เดี๋ยวเรามาล้างกันต่อนะครับ ก็ช่องมันสกปรกนะครับ เดี๋ยวเราก็ ลอง เอาแอลกอฮอล์ล้างเหมือนเดิม โอ้แอลกอฮอล์ล้างไม่ได้ ต้องใช้ตัวนี้ เอาใหม่ คราวนี้ช่องตัวนี้มันสกปรกนะครับ เป็นรอย ขี้หนู เราไม่สามารถเอายางลบเข้าไปได้ก็ ฉีด WD40 เข้าไปเลย ฉีดแล้วก็ แปรงสีฟัน ทำความสะอาดนะครับ แปรงมันไม่ดีครับ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเมื่อกี้แปรงอันนี้ผมใช้ประจำมันหักไปแล้วครับ อันนี้ผมไปเอาแปรงของแฟนผมมานะครับ
เหี้ย
เหมือนแปรงของแฟนผมมันจะแข็งแรงกว่า เดี๋ยวเราเอาไปคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ถ้าเราจะทำความสะอาดช่องเสียบแรมนะครับ ก็ฉีด WD เข้าไปเลย แล้วก็ ประมาณแบบนี้นะครับ ให้มันขัด ช่องแรมไปโดย ในตัว คราวนี้น่าจะได้แล้ว มาลอง เปิดอีกรอบนึง เงียบไปแล้วนะครับ ปี๊บปี๊บปี๊บ เปลี่ยนแล้ว เย่ไม่ได้เป็นที่แรมแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นปัญหาที่แรมนี่แหละ คราวนี้มัน เปลี่ยนเสียงแล้วนะครับ เป็น อีกแล้ว ปี๊บปี๊บปี๊บ 1ยาว 2 หรือ 3 สั้น Video card problem ก็คือมันหาการ์ดจอไม่เจอนะครับ คราวนี้มาถึง ของหลักเราแล้ว ว่ามันจะช็อตหรืออะไรหรือเปล่านะครับ ตัวหลักของเรา ซึ่งจากที่ผมดูภายนอก มันก็ไม่มีรอยอะไรนะครับ คิดว่าน่าจะรอดนะ เดี๋ยวส่องดูก่อน แล้วเราก็เอาเมนบอร์ดไว้โคมไฟ เดี๋ยวผมจัดใหม่ก่อนนะ จัดมุมใหม่แล้ว ช่องนี้สะอาด เอี่ยมอ่องอรไทย
คิดว่า
เสียบเลย เสียบเลย
ไขสกรู
ไขสกรู
เสียบไฟเลี้ยง
เสียบไฟเลี้ยง HDMI มา ปึ๊บ เปิดแล้ว ทุกอย่างดูดีนะครับ เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว ขึ้นเมาส์แล้ว รอดจากฉี่หนูแล้วจ้า เย่
น้ำยาวิเศษ
น้ำยาวิเศษและแปรงของแฟน
เยี่ยค่ะ
แล้วต่อมาเดี๋ยวเรามา test ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็น sound card น้องๆอาจจะเกิดไม่ทันนะครับ อันนี้ PCIe นะครับ อันนี้คือ PCI นะครับ เป็นพ่อของ PCIe นะครับ มันจะนี่ดูไอ้เขี้ยวนี่มันจะอยู่สลับด้านกันเนาะ นี่นะครับ เผื่อน้องๆเกิดไม่ทันแล้วสงสัยว่าเฮ้ยพี่พอร์ตอะไรโบราณจัง มันคือ PCI นะครับ ต้นตระกูลของ PCIe อ่ะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้น่าจะไม่รอดแล้วนะครับเนี่ยนี่ connector หลุดไปทั้งแผงเลย ก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้าว่าไอ้ตัวนี้น่าจะพังแล้วเนี่ยนี่ connector ปลิ้นมาข้างหลังนี่เลยนะ หวังว่าจะมี Windows อยู่ข้างในนี้นะครับ เราได้ test ไปเลย มาเปิดทั้งระบบ ขอ1ปี๊บนะครับ
แล้วก็หนึ่งปีวนไปเรื่อยๆ
เอา บอกว่าลูกค้าเป็นคนเอาคอมมาจากอเมริกัน แต่ว่าเป็น Windows เวอร์ชันจีนนะครับ เอาทำไมอะ แล้วทำไมเป็นเวอร์ชันจีน โอเค เปิด Windows ได้ Windows โอ้ XP อ๋อ Windows 7 อ่ะ ใช้ได้เยี่ยมเฮ้ย work แล้วเว้ย เฮ้ย คือทำงานได้แล้วเว้ย เฮ้ย นี้ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับ ทั้งขัดทั้งถู อันนี้ก็ออกได้เท่านี้นะครับ ฉี่หนูมันกัดไอ้ที่เคลือบไปหมดแล้ว ก็เลยขัดมาได้แค่นี้ ใช้ซันไลต์ขัดฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อย สะอาดทั้งนอกทั้งใน ไม่มีเศษซากหนูให้เหลืออีกแล้วนะครับ ต่อไปก็ประกอบนะครับ อันนี้เราเจอพลาสติกที่หายไปแล้วนะครับ นี่นะครับไอ้พลาสติกที่หายไปของฮาร์ดดิสก์นะครับ หักอยู่ในนี้เองนะครับ คราวนี้เรามาต่อกันที่จอนะครับ คราวนี้จอก็จะยากนิดนึง เพราะว่าไม่นิดหรอกยากมากเลย เพราะว่า เราใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดไม่ได้เนาะ แล้วผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญด้วยว่าต้องใช้อะไรทำความสะอาดไอ้พวกนี้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะลอง เบื้องต้นก่อน พวกเป่าฝุ่นแกะออกมาดูสภาพนะครับ ว่ามันโดนฉี่หนูไปทำอะไรแล้วมั่ง อันนี้คือเบื้องต้นก็คือด้านล่างก็คือ อันนี้เห็นไหมนะ นี่นะครับ ก็คือจะเกลอะกรังมาก แล้วก็มี คราบสนิมนะครับ อยู่ตามในช่องต่อจอนะครับ แล้วก็ ช่องไฟก็ยังค่อนข้างปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันว่าข้างในมันจะ หน้าตาเป็นยังไง สภาพเป็นยังไงนะครับ ใช้งานได้แล้วจ้า ทั้งจอ และเครื่องครับ แจ้งลูกค้าได้